วันนี้เรามาเปิดลัง L กันนะครับ หลังจากที่เราผ่านลัง H แล้วก็ J K มาแล้วนะครับ ลังนี้เป็นลังที่ 4 ของเรานะครับ ลัง L ปี 2021 ครับ มาดูนะครับว่าข้างในลังนี้มีรถอะไรกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลยนะครับ แถวที่ 1 นะครับ มาดูครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับเริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มี Porsche Taycan Turbo S นะครับ มาในชุดของ Hot Wheels Green Speed นะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันหนึ่งที่มีราคาดีนะครับ แล้วคันไหนราคาดีผมก็จะมียกเยี่ยมนะครับ 3 นิ้วโป้งให้นะครับ ติดอยู่ด้านบนทางขวานะครับ ลองสังเกตกันดูได้นะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปเร็วๆนะครับ ก็คือ 2JZ นะครับ คันนี้ก็เป็นรูปหน้าคล้ายปลาฉลามนะครับ เป็น recolor สีใหม่นะครับ คันเดิมเป็นสีดำนะครับ อันนี้ออกมาเป็นสีแดงครับ โอ้ มาดูคันต่อไปครับ โอ้โห ต้องเสียงเบาๆเลยครับ คันนี้ครับ Liberty Walk ครับ โอ้โห เป็นคันที่ 3 นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับ เป็นคันราคาดีนะครับ ในชุด Hot Wheels J Imports นะครับ Liberty Walk ก็เป็นชุดแต่งรถนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Nissan นะครับ R35 ด้วยนะครับ พอมาแต่งกับชุด Liberty Walk แล้วกลายเป็นรถที่ดูเจ๋งขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ราคาดีแน่นอนนะครับ ใครเดินไปเจอตามร้านหรือตามห้างเนี่ยก็รีบซื้อเก็บกันเลยนะครับ คันต่อไปก็คือ Honda Civic นะครับ SKS นะครับ อันนี้ก็ 3 นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ตื่นเต้นเท่าเมื่อกี้เพราะว่ามากับรังที่แล้วไปแล้วนะครับ มากับรัง K ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คันต่อไปนะครับ Chevrolet Camaro นะครับ IROC Z นะครับ คันนี้ก็เพิ่งออกมานะครับ เพิ่งเห็นจากรังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แถวต่อไปครับ โอ้โห มีใครสายรถบรรทุกไหมครับ อันนี้จะเป็น Raijin Express นะครับ ในชุด Hot Wheels Metro นะครับ ลายใหม่นะครับ เป็นลายดอกซากุระ แล้วก็เป็นเหมือนคลื่นทะเลด้วยนะครับ คลื่นสึนามิด้วยนะครับสำหรับสายรถบรรทุกน่าจะชอบกันนะครับ คันต่อไปอันนี้เห็นจากรังที่แล้วแล้วนะครับ ก็ขอผ่านไปเร็วๆนะครับ แล้วก็รถนะครับของชุด Hot Wheels Exotics นะครับ Impavido นะครับอันนี้ก็เป็น Factory Fresh นะครับ McLaren Speedtail นะครับ แล้วคันต่อไปก็ Subaru นะครับ Impreza นอกจาก Impavido แล้วน่าจะ 2 คันน่าจะออกมาแล้วนะครับ กับรังที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกันครับอีก 2 คันจะเป็นรถ เนี่ยนะครับ Jeep Gladiator นะครับในชุด Hot Wheels Getaways นะครับคันนี้ออกมาเมื่อต้นปีเป็นสีฟ้านะครับอันนี้เป็นสีใหม่กลายเป็นสีเขียวนะครับ สองคันชอบรถสไตล์นี้กันไหมครับ นอกจากอันนี้แล้วนะครับคันที่ผมดึงออกไปคันแรกก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Nissan GTR R35 นะครับ โอ้โหมาคู่กับ Liberty Walk คันเมื่อกี้เลยนะครับเอามาวางเทียบกันน่าจะสวยนะครับ มาดูครับเราพูดถึง Liberty Walk Liberty Walk ก็รออยู่ตรงนั้นนะครับ สรุปแล้วในลังนี้มี 2 คันนะครับ Liberty Walk นะครับอาจจะมีอีกนะครับอาจจะมีอีกแล้วก็ Corvette มา 2 คันนะครับ มาดูต่อไปครับว่าจะเจออะไรกันต่อครับ ชุดต่อไปอีก 3 คันนะครับรถกระบะแรมสีเขียวนะครับ แล้วก็ Roco Motorin นะครับ Accelerator แล้วก็เครื่องบิน Water Bomber นะครับอันนี้ก็อยู่ในชุด Hot Wheels Rescue นะครับเพิ่งออกมา กับลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับ อีก 3 คันนะครับ ก็จะเป็น Kia Stinger นะครับในชุด Hot Wheels Turbo นะครับ Chevy Silverado นะครับรถกระบะของ Chevrolet นะครับแต่ที่เด่นอาจจะเป็นคันนี้นะครับเป็น Mario Kart นะครับแต่ไม่มีคนขับให้นะครับ Standard Kart นะครับรถธรรมดาของ Mario นะครับ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับอันนี้ก็หน้าตาน่ารักอยู่ แต่ Hot Wheels เคยทำมาแบบมีคนขับด้วยนะครับเป็นรถราคาแพงกว่านะครับเช่นอันนี้ผมซื้อมาเป็นแพ็ค4นะครับเป็นรถคันเดียวกันนะครับ Standard Car แต่มีคนขับแถมให้ด้วยนะครับ ชุดต่อไปอีก 3 คันนะครับ Geo Terra นะครับมากับ Hot Wheels Exotics นะครับ Chevy Camaro นะครับ IROC-Z นะครับแล้วก็ Muscle and Bro นะครับในชุด Dot Squad นะฮะก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ3คันนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Ford GT นะครับ Ford GT คันนี้มากับชุดแต่ง Gumball 3000 นะครับ แล้วก็ Nissan GTR มาอีกคันนึงนะครับแล้วก็ Chevrolet Silverado นะครับรถกระบะจาก Chevrolet นะครับเนี่ยนะฮะ มาครับโอ้ Aero Rod นะครับสีใหม่มา2คันเลยนะครับตอนต้นปีออกเป็นสีแดงแต่นี้ออกมาเป็นสีเหลืองนะครับในชุด Dino Riders นะครับรถ สำหรับไดโนเสาร์นะครับใครชอบไดโนเสาร์ก็อาจจะชอบกันนะครับ แล้วก็เหลืออีกคันนึงนะครับ McLaren Speedtail นะครับเห็นแล้วตอนต้นนะครับแต่แพ็คยับนะฮะ แต่ยับยังไงเนี่ยอาจจะไม่สู้2คันข้างล่างนี้นะครับเพราะว่ายับเยินไม่มีดีเลยนะครับอันนี้จริงๆแล้วเป็นรถที่เป็น Super Treasure Hunt ประจำลังนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่นะฮะดูดีๆนะครับไม่มีลูกไฟสีทองนะครับ แล้วแถมแพ็คยับอีกต่างหากนะครับ เป็นเรือนะครับ เรือของ Mickey Mouse นะครับ รุ่นคลาสสิกเลยนะครับ ออกมาเป็นการ์ตูนขาวดำนะครับ มันก็เลยเป็นเรือสีขาวดำแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคันนึงนะครับ Mercury Cougar นะครับ สภาพยับเหมือนกันนะครับ สูสีกันนะครับ โอ้โห ถ้าจริงๆแล้วเป็น Super Treasure Hunt แต่ว่ายับแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเสียใจมากเลยนะครับ แต่โชคดีครับว่า Super Treasure Hunt ที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ยับนะครับ แล้วมันก็ใส่ Protector มาอย่างดีแล้วนะครับ อ่ะมาลองตะแคงดูนะครับ Super Treasure Hunt จริงไหมนะครับ จะเห็นลูกไฟสีทองซ่อนอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถธรรมดานะครับ ไม่มีลูกไฟสีทองทั้งสองคันนะครับ ครบแล้วนะครับ36 คันแรกนะครับ เดี๋ยวดู 36 คันต่อไปครับว่ามีอะไรเจ๋งๆไหมครับ มาดูกันนะครับ ต่อไปมี Water Bomber นะครับ เห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ Mod Rod ที่มากับลังที่แล้วนะครับ Two Jet C นะครับ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเห็นไปแล้วนะครับ 1 คันนะครับ อันนี้ที่ดูน่าสนใจนะครับ อาจจะมีอยู่นะครับ เรือ Mickey Mouse นะครับ ก็เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับFord GT อันนี้ยังไม่เห็นนะครับ Ford GT Mark IV นะครับ ในชุด Hot Wheels Race Day แล้วก็ Volkswagen Beetle นะครับ ต่อไปนะครับ ชุดซีรีส์อีก 3 คันนะครับ SKS อันนี้เห็นแล้วนะครับ ก็ชุดนี้ก็เหมือนจะรถญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็มี Honda นะครับ มาอีกคันหนึ่งนะครับ ข้างล่างเป็น Koenigsegg นะครับ นี่คันนี้ก็เป็นคันที่น่าจะมีราคาดีอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบแนวสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปหาดูกันได้ครับ ทีนี้ตอนปกคลิปถามว่าอะไรหายไปนะครับ แต่ไม่ใช่รถแบทแมนแน่นอนนะครับ รถแบทแมนมาตามสัญญานะครับ คันนี้ผมก็แจกไปแล้วนะครับ ใครอยากได้รถแจกนะครับ ก็ติดตามที่ช่องได้นะครับ อีก 2 คันก็คือจะเป็น Chevelle แล้วก็เป็น Hot Wheels Rescue นะครับ รถ Benz นะครับ อันนี้ก็ผมเห็นมาหลายลังแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังออกมาอยู่นะครับ ชุดต่อไปอีก 3 คันนะครับ Bentley นะครับ สีขาวลังที่แล้วก็เห็นแล้วนะครับ คันนี้ Ford GT นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว แต่คันนี้ยังไม่เห็นคือคันล่างนี้นะครับ Toyota Land Cruiser นะครับ รถกระบะจาก Toyota นะครับ คันนี้ก็น่าจะมีราคาดีนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ชอบเก็บรถ Toyota นะครับ ก็สามารถไปหากันได้ครับ มาดูนะครับ อีก 3 คันต่อไปนะครับ มีอะไรกันบ้าง Camaro นะครับ ในชุด Then and Now ตอนต้นปีออกเป็นสีส้มนะครับ อันนี้กลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คันนี้ Hot Wheels Talk นะครับ แล้วก็ Honda อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Hot Wheels J Imports นะครับ Honda N600 นะครับ ก็เป็นรถคล้ายๆกับรถมินินะครับ ทรงน่ารักดีนะครับ รถการ์ตูนยังมาไม่เยอะเลยนะครับลังนี้ขอรถการ์ตูนหน่อยครับ แหมได้ตามคำขอนะครับ Speed Driver นะครับ เป็นรถที่มีประแจอยู่ข้างหลังนะครับ เอามาใช้ได้จริงด้วยนะครับ แล้วก็ Indy 500 Oval นะครับ รถแข่งนะครับ อีก 3 คันต่อไปนะครับ Formula E Gen 2 นะครับ รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นใน Hot Wheels Race Team นะครับ Dodge Charger นะครับ แล้วก็รถทาโก้นะครับ รถทาโก้ก็เคยเห็นกันแล้วนะครับ ชุดต่อไปนี้เห็นกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ Impavido นะครับ แล้วก็ Subaru นะครับ แล้วก็ Batman อีกคันหนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ หลังนี้เหมือนเราจะได้ Hot Wheels Rescue มาหลายคันนะครับ ในชุดนี้นะครับ Dodge Charger นะครับ เป็น รถพนักงานดับเพลิงนะครับนะ ก็เป็น Hot Wheels Rescue เหมือนกันนะครับ คันต่อไปก็เป็นรถพยาบาลนะครับ ก็เป็นชุด Hot Wheels Rescue นะครับ แล้วก็อันต่อไปอาจจะไม่ใช่นะครับ เป็น Hot Wheels Hot Truck แทนนะครับ คันนี้นะครับ ก็ในชุด Hot Wheels Hot Truck นะครับ เป็นรถ Pick Up นะครับ โอเค จะหมดแล้วนะครับ โอ้โห แบทแมนมาครบแล้วนะครับ 3 คันครับ Mod Rod นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ Hot Wheels นะครับ Twinning Winning นะครับ ในชุด Hot Wheels Getaway นะครับ อันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับ สามคันสุดท้ายพอมองออกแล้วนะครับ มาดูกันให้จบแล้วกันนะครับ รถทาโก้นะครับ แล้วก็ คันต่อไปเป็น Mario Kart มีคันหนึ่งนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายเป็น X-Racer นะครับ Loco Motorin นะครับ แล้วก็หมดแล้วครับ มาดูสรุปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ Hot Wheels Turbo มี 1 คันนะครับ Kia Stinger นะครับ Holiday Racer มี 1 คันนะครับ Volkswagen นะครับ แล้วก็ Baja Blazer ก็ 1 คันเหมือนกันนะครับ อันนี้ 2 คันนะครับ Factory Fresh นะครับ McLaren Speedtail นะครับ Experimotor ก็มี 2 คันนะครับ เป็น Speed Driver นะครับ แล้วก็ Hot Wheels Talk นะครับ Koenigsegg Jesko นะครับ 2 คันนะครับ Raijin Express มาในชุด Hot Wheels Metro นะครับ 2 คันครับ แล้วก็รถทาโก้นะครับใน Fast Food D นะครับ มี 2 คันครับ Muscle Mania นะครับ มี 2 คันนะครับ แล้วก็ X-Racer มี 2 คันนะครับ 1 แบบนะครับ Dino Rider นะครับ มี Aeropod นะครับ สีใหม่ 2 คันนะครับ แล้วก็ชุด Green Speed นะครับ มี 2 คัน 2 แบบนะครับ Batman มาครบเหมือนเดิม 3 คันนะครับ แล้วก็ Rod Squad นะครับ มี 3 คัน 2 แบบนะครับ ชุดต่อไป Hot Wheels Exotics นะครับ ก็มี 3 คัน 2 แบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Hot Wheels Getaway นะครับ 3 คัน 2 แบบเช่นเดียวกันนะครับ ชุด Hot Wheels Race Team นะครับ มี 3 คัน 3 แบบนะครับ แล้วก็ชุด Hot Wheels Frames นะครับ รถรายไฟมี 4 คัน 2 แบบนะครับ รถ Hot Wheels Screen Time นะครับ มี 4 คัน 2 แบบครับ แล้วก็ Hot Wheels Race Day นะครับ 4 คัน 3 แบบครับ Hot Wheels ที่เป็นรถกระบะนะครับ Hot Wheels Hot Truck นะครับ 4 คัน 3 แบบนะครับ แล้วก็รถที่มีเยอะนะครับ Hot Wheels Speed Graphic นะครับ มี 5 คัน 3 แบบครับ Rescue อย่างที่บอกครับ ชุดนี้มาเยอะนะครับ 5 คัน มีทั้งหมด 4 แบบเลยครับ แล้วก็ Then and Now นะครับ อันนี้ก็ 5 คัน 3 แบบนะครับ ชุด Hot Wheels J Imports นะครับ ชุดโปรดของหลายๆคนนะครับ 5 คัน มีทั้งหมด 3 แบบครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และบน Facebook เนี่ยเรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ ก่อนจะสวัสดีนะครับจำได้ไหมครับที่ผมถามไว้ อะไรหายไปในชุดนี้นะครับ ในลังนี้ สิ่งที่หายไปก็คือมันไม่มีรถ Treasure Hunt ครับ อันนี้เป็นคันที่ผมซื้อมาแยกต่างหากนะครับ เป็นรถ Treasure Hunt ประจำลัง L2021 นะครับ แต่ในลังมันไม่มี มันหายไปไหนไม่รู้ครับ สงสัยมันจะมีรถคันอื่นมาแทนนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คือ Treasure Hunt คือ Ori Rocket นะครับ ของชุด Hot Wheels Space นะครับ ได้สังเกตกันไหมครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ